วิธีการเข้า DFU Mode ของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ค่ะ วิธีการเข้า DFU Mode ของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นให้กดเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ลดเสียงหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ รอจนกว่า iPhone ของเราจะดับนะคะ ให้กดปุ่มลดเสียงค้างไว้ ห้า วิค่ะ แล้วก็ปล่อยปุ่ม power ค่ะ เข้าสู่โหมด DFU Mode เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการออกจากโหมด DFU Mode ของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ กดเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ลดเสียงหนึ่งครั้ง กดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมานะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
Okay.
DFU Mode คือการ Restore Firmware เพื่อ Restore iOS นะคะ เราจะทำก็ต่อเมื่อเครื่องของเราเนี่ยเกิดอาการรวน ค้าง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะคะ ถ้าเราทำ DFU Mode แล้วเครื่องเรายังมีปัญหาอยู่นะคะ แนะนำให้ส่งช่างใกล้ๆบ้านนะคะ หรือทาง MacUpStudio ของเราเนี่ยก็มีบริการตรวจเช็คฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาสอบถามกันได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย